สวัสดีค่ะเพื่อนชาวลัคนามีนราศีมีนคลิปนี้เป็น อี พี สอง ของมีนนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนหกสี่เป็นเรื่องของรักสามเศร้าเรื่องราวอาจเกิดสลับด้านกันได้และอาจจะมีทั้งตรงหรือไม่ตรงเลยก็ได้รับชมเพื่อบันเทิงเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูที่ไพ่ของมีนก่อนเลยสี่ใบไพ่ของมีนได้เป็นไพ่ตัวจริงนะคุณคือตัวจริงคุณคือคนที่มีคุณค่าและคู่ควรกับความรักที่ดีๆอืมได้ไพ่ The Empress ได้ไพ่สามเหรียญเข้ามาสามเหรียญคือรักสามเศร้านะคะเป็นการเจรจาต่อรองระหว่างคนสามคนคุณเป็นคนที่มีความอดทนสูงมีความอดกลั้นสูงเป็นคนใจดีจะไม่โมโหง่ายๆถ้าไม่สุดจริงๆคุณไม่โวยวายไม่อะไรเลยแต่ว่าคุณจะอยู่นิ่งๆของคุณอยู่ในที่ตั้งของคุณไม่ไปตามราวีใครไม่ไปตามจิกตามอะไรใครแต่ว่ายังห่วงใยและคอยติดตามความเป็นไปของเขาเสมอไม่ใช่ว่าคุณตัดใจได้แต่คุณสามารถทำใจได้กับสิ่งที่คุณเป็นและคุณพยายามอยู่ในจุดที่ทำให้คุณมีคุณค่าในตัวเองมากที่สุดถ้าเขาจะกลับมาคุณพร้อมที่จะคุยพร้อมที่จะเคลียร์พร้อมที่จะปรับความเข้าใจกับเขาแต่จะให้คุณไปวิ่งตามเขาว่าคุณจะไม่ทำแล้วยังรักเขาอยู่ไหมยังรักอยู่ห่วงใยเขาไหมห่วงใยมากคือยังส่องเขาอยู่แต่เป็นการส่องเพราะความห่วงส่องเพราะว่าคุณมีจิตใจที่ดีอ่ะมีจิตใจที่ดีจนไม่คิดว่าเออนี่คือคนที่ถูกคนรักนอกใจคุณเป็นคนดีมากคุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบและคู่ควรกับความรักที่ที่ล้ำค่าน่ะคุณพร้อมที่จะให้อภัยอยู่ตรงนี้แต่คุณจะไม่ตามราวีใครทั้งนั้นเดี๋ยวไปดูไพ่ของเขาก่อนนะไพ่ของเขาจะเป็นยังไงไพ่ของเขาเจ็ดดาบเจ็ดดาบคือไพ่ของคนแอบนอกใจนะคะอันนี้ชัดๆแหละเนาะแต่เรื่องราวสามารถเกิดสลับด้านกันได้นะคะดูสิเขาจะรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เขาได้ทำลงไปเขาจะรู้สึกเหมือนกับเขาไร้ค่าไม่เหลือใครจากการกระทำของเขาความท้อแท้เสียใจหมดหวังสิ้นหวังเดียวดายอาดูเขาเป็นแบบนี้ทั้งๆที่เขาเป็นฝ่ายนอกใจขออีกหนึ่งใบเขาเนี่ยนอกใจคุณแล้วเขาก็อยากที่จะกลับมาขอคืนดีกับคุณหนึ่งใบสุดท้ายของเขาเขารู้สึกท้อเขารู้สึกเหนื่อยล้ากับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นอยากที่จะกลับมาให้ความสัมพันธ์ดีเหมือนเดิมเดี๋ยวดูบุคคลที่สามเพิ่มนะคะมันจะทำให้เรื่องราวดูง่ายขึ้นบุคคลที่สามไพ่ Devil ไพ่ Devil คือไพ่ของรักสามเศร้าต่างฝ่ายต่างได้ไพ่ของรักสามเศร้าหมดเลยอ่ะมีนได้สามเหรียญนะคือรักสามเศร้าเขาคนนั้นได้เจ็ดดาบคือแอบปันใจนะส่วนคนที่สามก็ได้ไพ่ Devil แล้วไพ่ Devil ใบนี้ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงเพราะว่า Devil คือรักสามเศร้าที่มาด้วยความลุ่มหลงแล้วก็ตัดยากยึดเอาความต้องการของใจของอารมณ์ที่ตั้งก่อนเหตุผลเอาไว้ที่หลังเอาตามใจฉันก่อนเอาตามอารมณ์แรงปรารถนาไปก่อนอะไรทำนองนี้แล้วอะไรก็ตามที่มาด้วยแรงปรารถนาแบบลุ่มหลงแบบนี้มันค่อนข้างที่จะดึงคืนยากถ้าไม่ใจแข็งจริงๆนะ อีกหนึ่งใบสำหรับบุคคลที่สามเห็นไหมรักมาก รักมากแล้วแบบอยากจะทุ่มเทอยากจะดูแลไปเรื่อยๆไพ่ราชาถ้วยคือไพ่ของคนที่มีความรักและพร้อมที่จะหลั่งไหลพรั่งพรูออกไปเรื่อยๆโดยไม่มีการที่จะถอนใจนะคะขออีกหนึ่งใบสำหรับบุคคลที่สาม Hangman ค่ะยืนระยะ Hangman คือไพ่ของความเครียดความเครียดที่ไม่ยอมที่ปลดปล่อยหรือปลดแอกตัวเองความเครียดที่รู้ว่าทางแก้คืออะไรแต่ยังไม่สามารถทำตามได้หรือยังไม่ยอมที่จะทำหนึ่งใบสุดท้ายสำหรับบุคคลที่สามของมีนค่ะ ปึ้งเขาน่าที่จะวนๆเวียนๆอยู่แบบนี้แหละเพราะว่า Wheel of Fortune มันเป็นไพ่ของ เข็มนาฬิกามันเป็นเหมือนกงล้ออะหมุนไปแล้วก็วนมาเหมือนนาฬิกามันก็หมุนวนกลับมาชี้ที่เลขเดิมพลังงานยังคงวนเวียนอยู่แบบนี้ยังไม่ไปไหนนะสำหรับบุคคลที่สามนะคะคือรักมากแบบเสน่หามากอะตัดใจไม่ได้ต้องอยู่แบบนี้ไปก่อนต่อให้จะพยายามตัดใจหรือหนีหายไปไหนก็ไปไม่พ้นแรงเสน่หาตรงนี้ดึงกลับมาเหมือนเดิมผู้อ่านมองว่าใครคนนั้นของมีนเองก็ไม่สามารถที่จะตัดใจจากใครได้เหมือนกันคือคนกลางคนนี้ตัดใจจากคนที่สามก็ยังไม่ได้ตัดใจจากมีนก็ไม่ได้แต่เขามีความรู้สึกว่าเขาคิดถึงและเขาอยากที่จะให้มีนเนี่ยดีกับเขาเหมือนเดิมเขาไม่อยากถูกมีนทอดทิ้งเขาไม่อยากถูกคุณทิ้งขว้างอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่เขาเองก็ยังตัดคนที่สามออกไปจากชีวิตไม่ได้แต่เขาอยากที่จะกลับมาดีกับมีนเสมอเสมอนะสำหรับมีนเองคุณยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนว่าคุณจะเอายังไงกับเขาหรือบุคคลที่สามหรอกใครที่อยากที่จะมาเคลียร์กับคุณก็มาแต่จะให้คุณไปตามเคลียร์กับคนอื่นคุณไม่ทำทำนองนี้ค่ะในช่วงมิถุนายนนะคร่าวๆนะคะอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงเลยเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสกับคำทำนายนะคะเราชมเราดูเพื่อแบบสนุกสนุกหรือเหมือนฟังเป็นนิทานไปก็ได้หรือเอาไปเป็นแนวทางในการปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอันไหนที่ดีก็ไปสร้างเป็นพลังให้กับตัวเราเองเป็นแรงขับเคลื่อนอะไรเงี้ยส่วนอันไหนที่ไม่ดีเราก็ฟังเอาไว้เพื่อเตือนเราไม่ให้ประมาท เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้นมันเกิดขึ้นเท่านั้นเองโอเคขอบคุณทุกท่านมากเลยที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ อี พี สองนี้ลาไปก่อนค่อยเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ